สวัสดีค่ะ นางสาว Namsai Supanya เลขที่ 21 ม.6/9 ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีทำคณิตศาสตร์ค่ะ ข้อ 2 นะคะ โจทย์ให้เอกพจน์สัมพันธ์เซต A B C D E F G ถ้า A B เป็นสับเซตของเอกพจน์สัมพันธ์เซตและมีภาพเวนดังรูป แล้วเซต A ลบ B ยูเนียน B ลบ A มีจำนวนสมาชิกเท่าใด A ลบ B คืออยู่ใน A แต่ไม่ได้เอา B ค่ะ คือมีเซต A กับ B B ลบ A คือเอา B แต่ไม่เอา A ก็คือมี B มี D A G ค่ะ แล้วก็นำ A ลบ B ยูเนียนกับ B ลบ A คือเอาทั้งหมดมารวมกันก็คือ A B D E G มีทั้งหมด 5 ตัว ตอบข้อ 4 ค่ะ ข้อ 21 นะคะ โจทย์คือในช่วงประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝน หน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งต้องการสำรวจสัดส่วนของคนไทยที่ทำการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ จึงทำการสร้างแบบสำรวจผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งของรัฐบาล เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพิจารณาข้อความต่อไปนี้กประชากรคือคนไทยที่ทำการตอบแบบสำรวจบนแอปพลิเคชันขคือพารามิเตอร์คือสัดส่วนของคนไทยที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ คค่าสถิติคือสัดส่วนของกลุ่มตัวอย่างคนไทยที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องค่ะ เราจะมาดูคำศัพท์ที่ควรรู้ในข้อนี้นะคะ มีประชากร ประชากรคือข้อมูลทั้งหมดค่ะ กลุ่มตัวอย่างนะคะ กลุ่มตัวอย่างคือข้อมูลที่เราจะใช้ค่ะ แล้วก็มีพารามิเตอร์ คือข้อมูล หรือสัดส่วนของประชากร และ <coughs> ค่าสถิติ คือ ข้อมูล หรือสัดส่วน ของกลุ่มตัวอย่างค่ะ แล้วเรามาดูโจทย์นะคะ ประชากรคือคนไทยที่ทำการตอบแบบสำรวจบนแอปพลิเคชัน มันแค่บางอันคือมันคือกลุ่มตัวอย่างค่ะ แสดงว่ากอผิดค่ะ พารามิเตอร์คือสัดส่วนของคนไทยที่ฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ คือสัดส่วนของคนไทยคือพารามิเตอร์คือ สัดส่วนของคนไทยคือประชากรก็คือข้อมูลของพารามิเตอร์ถูก <coughs> แล้วก็คือค่าสถิติคือสัดส่วนของกลุ่มตัวอย่างของคนไทย เราก็บอกอยู่นะคะว่าค่าสถิติคือสัดส่วนของกลุ่มตัวอย่าง ก็คือถูกตอบข้อ 5 ค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับคณิต2ข้อ ขอบคุณที่ ชมค่ะ แล้วก็ขอให้ครูพอใจกับที่หนูสอนไป หนูพูดไม่รู้เรื่องบ้าง แต่หนูก็พยายามเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ